เดี๋ยวปลดก่อนครับ โอ้ โอ้โอ้ ใส่บิ๊กอีกแล้วครับ เอาขึ้นโคกกันครับ นี่นะครับพี่น้อง สวัสดีนะครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมา ใส่เบ็ดคือเก่านะครับ ลุยป่านะครับ ก็จะหกใจจักหน้อยนะครับ ก็มาฮอดหมองใส่เบ็ดแล้วนะครับ อย่างมาเมื่อยครับ ทำเลอยู่กลางป่าผือนะครับ นี่ครับ ทำเลเหมาะนะครับ แต่ก็ลองใส่เบิ้งนะครับ โอเคครับผม ใส่ก่อนครับเดี๋ยวมันจะค่ำนะครับ มื้อนี้ผมมาด้วยเหยื่อ เนื้อหมูนั่นเองนะครับ นี่ครับ เอาหมูนะครับมื้อนี้ ลองไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับพี่น้อง โอเคครับ ใส่เป็นเบ็ดไอ้ มัดขวดไว้นะครับมือนี้ โอเคครับผม หลังแรกนะครับ หลังต่อไปพี่น้อง ก็จะลงไปเลิกแน่นะครับ อืม นี่ครับ โอ้โห ก็จะมาเลิกแน่นะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ อ่า โอเคครับ หลังต่อไปครับ ไปต่อครับ หลังนี้นะครับ โอเคครับ ก็ เอาไว้ติดตามเบื้องตอนที่ผมมายามเบ็ดนะครับ ว่ามันจะถูกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมใส่ไว้แล้วนะครับ ประมาณสิบกว่าหลังนะครับ ติดตามเบื้องครับ สวัสดียามเช้าๆครับผม มื้อนี้ก็ พามาเบิ่งเบ็ดอีกแล้วครับผม หลังแรกแหกหมานนะครับหรือบ่หมานก็บ่จักนะครับ นิ่งครับ หลังสองก็นิ่งครับ ไม้นี่เน้นปลาไหลนะครับใส่เหยื่อหมูนะครับ เงียบครับ เงียบเลยนะครับ หลังนี่ก็เงียบมิดซิลีนะครับ นี่ก็มิดอิงติ่งคือกันครับ ไม้ไม้นี่ เป็นตะคือนะครับนี่ก็เงียบครับ เป็นตะคือนะครับแต่ว่า บ่มีป่ามากินนะครับสงสัยบ่บ่มักเหยื่อหมูนะครับ ก็มีมือหมานมือบอนะครับ หลังนี้ก็เงียบครับ หลังสุดท้ายพี่น้อง หลังนี้นะครับ ดึงเข้าไปครับพี่น้อง อุ้ยออมไปผุนเลยครับ ตามเบ็ดเบิ้งก่อนครับ อุ้ยปลาคอพี่น้อง นี่ครับ อู้ ได้หนึ่งตัวครับผม โอ้ว่ามันมันสิถึก ถึกหลังอยู่ในป่าครับหลังเดียวครับมือนี้ เหยื่อหมูเห็นผลแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวปลดก่อนครับ โอ้โอ้โอ้ ใส่บิ๊กอีกแล้วครับ เอาขึ้นโคกกันครับ นี่นะครับพี่น้อง รุ่นกำลังแกงนะครับกำลังต้มนะครับ ก็ ประมาณสามนิ้วนะครับ นี่ครับ เนื้อหมูนะครับ ได้ผลครับ นึกว่าสิบ่ถึกนะครับ ก็ได้ตัวเดียวนะครับ หมายใหม่นะครับ โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามเอาไว้นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เอาไว้ติดตามเบิ่งคลิปหน้านะครับ คลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปผลนะครับมื้อนี้ ได้หนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ นึกว่าจะบ่ถึกนะครับ พอได้ต้มพอได้แกงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่อง Sakda Power นั่นเองนะครับ เป็นคลิป หาอยู่หากินนะครับ หาใส่เบ็ดใส่ปูใส่ปลานะครับ หมายนี่เป็นหมายใหม่นะครับ ได้มาหนึ่งแต้มนะครับ ขอบคุณที่รับชม เสมอมานะครับ ขอบคุณครับ เก็บก่อน เอ้าโอ้ยเกือบขาด สงสัยดึงหมดขึ้นครับ นี่ครับ กิ้วเหรอ เอาแค่นี้ก็เอา พอได้กินอยู่ เห็นดอกไม้งามนะครับ เก็บมาฝากนะครับ แบบธรรมชาติสุดๆนะครับ